สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเมย์มาแบบโอ้โหหน้าแน่นขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมา review อีกหนึ่ง item ที่เชื่อว่าเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับสาวๆเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองค่ะ นี่โชว์เลยแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นกล้องถ่ายรูปแบบ mirrorless นะคะ ตัวใหม่ที่เมย์เพิ่งได้มาลองนะเป็นของ Canon EOS M สิบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นกล้อง mirrorless ค่ะ ซึ่งคุณภาพรูปนะบอกเลยว่าคมชัดมากแล้วก็แบบได้คุณภาพรูปที่ใกล้เคียงหรือว่าสูสีกับกล้องใหญ่ๆอย่างพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะ อย่างที่เห็นอันนี้เป็นเลนส์ kit ที่ติดมากับกล้องอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสามารถหมุนแล้วก็ถอดเปลี่ยนเลนส์แบบนี้ได้เลยนะ สามารถเอาไปใช้กับเลนส์ Canon รุ่นอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ แค่เรามีอะแดปเตอร์ตัวเชื่อมเลนส์แค่นั้นก็แบบคือสามารถเปลี่ยนเลนส์เล่นได้เยอะแล้วนะคะ ก็เนี่ยวันนี้ก็จะมาพูดถึงกล้องตัวนี้กันนะคะ ว่ามันเหมาะสำหรับสาวๆยังไงนะ พูดถึงการถ่ายรูปกับสาวๆเนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องการเซลฟี่ใช่ไหมคือตัวนี้มันแบบเฮ้ยมันเหมาะกับการเซลฟี่มากทุกคน เพราะว่านี่เลยอันดับแรก สามารถ flip หน้าจอหรือว่าพลิกหน้าจอกลับมาได้แบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถส่องเห็นหน้าเราได้แบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าเวลาสาวๆถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องนิดนึงอ่ะขอดูมุมหน้าขอดูแบบ background นิดนึงว่าสวยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ flip หน้าจอกลับมาได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้เลยนะ แล้วก็แบบปรับได้อะไรได้นี่นะคะ ซึ่งขนาดของกล้องนะคะก็คือเมย์ว่าพอดีอ่ะแบบไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปสามารถใส่กระเป๋าพกพาได้แบบเอาไปถ่ายรูปที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็นี่นะเมย์ได้เครื่องสีขาวมาแบบคือสวยมาก แล้วที่สำคัญเนี่ยเขามีนี่ด้วยค่ะ มีเป็นเคสใส่กับกล้องด้วยนะเก๋มากเลย จริงๆอ่ะไม่ได้สีขาวดำมาแต่เขามีถึงสี่สีนะคะ ก็ไปเลือกได้ไปดูได้ว่าชอบสีไหนนะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงโหมดต่างๆ หรือว่าแบบฟังก์ชันต่างๆ ในกล้องกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะเดี๋ยวเมย์เปิดกล้องก่อนละกัน ตึงก็จะเห็นว่าแบบเขามีโหมดต่างๆ ที่เออเราก็เห็นว่ามันแบ่งมาเป็นสัดส่วนที่เข้าใจง่ายดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Hybrid Auto ตรงนี้ แล้วก็มี Creative Assist นี่นะคะด้านล่างนะคะก็จะมีโหมดที่เขาเหมือนแบบว่าคิดแล้วก็ทำมาให้เรียบร้อยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Portrait Landscape ถ่าย View Close Up Sport อะไรเงี้ย ก็คือสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการจะใช้งานเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะมาดูโหมดที่เมย์แบบเออชอบแล้วก็ใช้บ่อยกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะ ต้องไปที่โหมด Self Portrait ก่อนเลยค่ะ นี่ตรงนี้ ถ้าเราใช้โหมดอื่นอยู่ใช่ไหม แล้วเรา flip หน้าจอกลับมาอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยเขาจะมีมุมตรงเนี้ยขึ้นให้เลยนะว่าจะใช้เป็นโหมด Self Portrait ไหมนะคะ มาดูในส่วนของการตั้งค่าในโหมด Self Portrait กันเลยนะคะหนึ่งเนี่ยเขามีนี่เลยให้เลือก background ว่าเราจะเอาเบลอร์น้อยเบลอร์มากแค่ไหนนะอ่ะก็เซตค่าได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นปรับ brightness หรือความสว่างของรูปนะเผื่อเราไปอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยตามต้องการนะ นี่นะคะต่อมานะคะก็เป็น smooth skin นะคะก็เรียกได้ว่าแบบเออปรับหน้าเนียนนั่นเองผิวเนียนนะคะ เราก็สามารถปรับได้ว่าจะเอาเนียนมากเนียนน้อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะก็จะได้สไตล์รูปที่เราต้องการที่จะถ่ายแล้วนะคะ แค่นี้ก็เตรียมถ่ายรูปได้เลยเฮ้ยคือแบบมันง่ายมาก นี่ปุ๊บแล้วก็กดถ่ายได้เลยค่ะ อ่า นี่ก็จะได้รูปนี้มานะคะ แล้วก็จากที่เห็นเนี่ยนะคะว่าเมย์สามารถเอามือ touch screen ได้หรือว่าแตะหน้าจอเพื่อสั่งงานต่างๆได้เนี่ย คือหน้าจอเขาเป็นระบบ touch screen นะคะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยสามารถแบบแตะหน้าจอแล้วก็เลือกโฟกัสได้ใช่ไหม แล้วก็กดถ่ายชัตเตอร์ผ่านหน้าจอได้เลยอย่างนี้นะคะ นี่ อ่า แค่นี้ง่ายมากอ่ะ แค่แบบเอานิ้วแตะก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่องหน้าเนียนผิวเนียนไปแล้วเนี่ย จริงๆตัวเนี้ยเขามีโหมดที่แบบว่าเออเมย์เห็นว่าพิเศษขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นโหมด soft focus ค่ะ ซึ่งจะได้รูป soft สไตล์เกาหลีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบจะเกาหลีแค่ไหนนะคะ ตึ้ง นี่ โอ้โห ฟุ้งมากเลยนะคะ เป็นสไตล์เกาหลีอะคิดออกไหม อ่า คือหน้าก็แบบนวลมากแล้วก็ฟุ้งมากเลยอะต่อไปเนี่ยนะคะมาดูอีกโหมดนึงดีกว่า เป็นโหมดที่เมย์ชอบที่สุดแล้วเมย์ก็ใช้บ่อยที่สุดตั้งแต่ได้กล้องมาลองเล่นเนี่ยนะคะ นั่นก็คือโหมด Creative Assist ค่ะ โหมดนี้เนี่ยนะคะเป็นโหมดที่สามารถปรับแต่งรูปได้ตามต้องการจริงๆ แล้วเมย์ว่ามันละเอียดดีนะคะ มันจะมีการตั้งค่าด้านข้างให้เห็นนะคะว่ามีอะไรบ้างเราก็ไปที่การตั้งค่าได้เลย มันเริ่มที่ brightness ใช่ไหมก็ปรับความสว่างได้นี่ ต่อมามาปรับ contrast ได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้ภาพแบบไม่ต้องแบบสี contrast กันมากก็ได้นะคะ แล้วต่อมาก็สามารถปรับความสดใสของรูปหรือว่า saturation ของรูปได้นะว่าเอออยากได้แบบสีปากสดๆ หน้าสดๆ หรือแบบไปถ่ายกับวิวใช่ไหมอยากได้วิวที่สดใสขึ้นอะไรเงี้ย ก็มาปรับความสดใสของรูปได้เลยอะแล้วเนี่ยมันเห็นผ่านหน้าจอเลยอะเราสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยเราชอบรูปสีประมาณเนี้ยเราอยากได้โทนประมาณนี้เราก็ดูผ่านหน้าจอแล้วก็แต่งไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ นี่แล้วก็มีปรับ color tone หรือว่าโทนของรูปได้ด้วยนะ ว่าอยากได้แบบรูปแบบโทนแบบ cool โทนเย็นหรือโทน warm ที่เป็นโทนอบอุ่นนะ อย่างเช่นบางทีเนาะเราไปถ่ายที่ที่มันแสงไม่ค่อยโอเคแสงมันเพี้ยนนิดนึงอย่างที่ที่มันเหลืองๆมากเราก็อาจจะต้องปรับ color tone ของรูปนะคะให้ไปในทาง cool มากขึ้นนะหน้าเราจะได้ไม่เป็นแบบดีซ่านที่ดอกนะเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะได้สีรูปที่แบบเป็นสไตล์เราจริงๆ แล้วก็เป็นตามที่เราต้องการจริงๆอะถ่ายเลยแล้วกันนะ สวยพอดีนี่ อ่านี่นะคะก็จะได้โทนสีรูปที่เออเป็นสไตล์เราจริงๆ ถ้าใครชอบแบบ manual ที่แบบตั้งค่าเซตทุกอย่างเองเขาก็มีให้นะคะมี manual มีโหมด เอ วี ที วี โหมด P นะคะ ก็เลือกได้ตามที่แบบจะใช้งานได้เลยนะ แต่ว่าเอาง่ายๆของผู้หญิงเราใช่ไหมเมย์ว่าก็คงไม่พ้นแถวๆโหมดแบบ self portrait หรือว่าแบบ Creative Assist ที่เขาแบบจัดแจงทุกอย่างมาให้แบบใช้งานง่ายดีนะ เท่านี้นะคะสำหรับสาวๆที่อยากถ่ายวิดีโอเนี่ยไปเที่ยวหรือว่าแบบเออไปข้างนอกอยากเก็บเป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือสามารถถ่ายวิดีโอได้แบบ Full เอช ดี เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเมย์ลองแล้วเนี่ยระบบโฟกัสเขาแบบดีมาก คือเป็นระบบโฟกัสที่ไวแล้วก็จับโฟกัสแม่นยำอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะว่านี่เวลาเมย์แบบเปลี่ยนโฟกัสเราเรามีโฟกัสใหม่ขึ้นมาเปลี่ยนนี่คือเมย์ใช้ auto focus นะคะ ระบบโฟกัสเขาเนี่ยมีความแบบนุ่มนวลแล้วก็ไม่วืดวาดไม่แบบมัน smooth อ่ะมันมันเนียนนะคะ จับโฟกัสได้ดีมากอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าแบบเฮ้ยจะหลุดโฟกัสไหมนะคะ จะชัดไหมจะเบลอไหมอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องห่วงเลย และเขาก็ยังมีเป็นพวก Creative Filter ต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกแบบแต่งรูปหรือใส่สีรูปตามสไตล์ของเราด้วยค่ะอ่ะหลังจากที่เราถ่ายรูปได้แล้วเนี่ยใช่ไหมคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับสาวๆเลยก็คือต้องอัพลงโซเชียลค่ะ แต่ว่าเออจะอัพลงยังไงดีนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีเป็น Wi-Fi เชื่อมกับมือถือ แล้วก็สามารถดึงรูปลงมือถือหรือว่าเซฟรูปผ่านมือถือได้เลยนะคะคือตรงนี้เขาจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มรูปโทรศัพท์อยู่ แล้วเราก็แตะไปเลยนี่ตึ๊กโอ้โหเขาก็จะจับเชื่อม Wi-Fi กับโทรศัพท์เรา แอปพลิเคชันที่ใช้เอารูปในนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ Canon Camera Connect นะคะ ก็ไปโหลดมาได้เลยนะ พอเขาเชื่อมกันกับมือถือแล้วเนี่ยนะคะ เราก็แค่แบบกดเซฟรูปผ่านมือถือแล้วก็เอาไปอัปโหลดลงโซเชียลได้เลยนะ คือจริงๆอ่ะเขาสามารถแบบว่าอัปโหลดผ่านกล้องได้เลยนะ ลงแบบโซเชียลต่างๆ แต่ว่าเอาจริงๆที่เมย์ใช้บ่อยอ่ะก็จะเป็นการดึงรูปใส่มือถือก่อน แล้วก็ไปแบบบางทีแอบแต่งต่อหรือว่าแบบมันก็พิมพ์ง่ายกว่าใช่ไหมแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องความสะดวกรวดเร็วทันใจในการแบบถ่ายรูปได้รูปสวยปุ๊บอัพรูปลงโซเชียลเนี่ยตัวนี้ก็แบบโอเคมากเลยเพราะว่าเราก็จะแบบสามารถอัปเดตรูปได้แบบเรียลไทม์คิดออกไหมก็นี่นะคะเมย์คิดว่าเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับสาวๆในสมัยนี้มากเลยนะเพราะว่าสาวๆสมัยนี้ใช่ไหมเวลาไปกินข้าวเวลาไปเที่ยวเราก็ชอบถ่ายรูปก็อัพลงโซเชียลใช่ไหมแล้วตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยไม่ว่าขนาดมันเล็กพอดีอะแบบ ไม่ใหญ่อะแล้วก็ไม่หนักด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเลนส์เล่นได้ใช่ไหม กับหน้าจอ flip หน้าจอมาเซลฟี่ได้ไม่พอนะแต่งรูปในนี้ได้ยังไม่พออีกถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะสามารถ Wi-Fi ลงมือถือได้อีกอัปโหลดได้ทันทีด้วยนะเมย์ว่านี่ก็ตอบโจทย์สาวๆยุคนี้มากๆแล้วอะเพราะว่าส่วนตัวเมย์เองนะเมย์ก็จะใช้พวกกล้อง mirrorless อะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนะคะก็มันได้คุณภาพรูปที่ชัดจริงๆอะก็หวังว่าข้อมูลนี้นะคะคงเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆที่กำลังสนใจเรื่องกล้องแล้วก็หาข้อมูลเรื่องกล้องอยู่นะคะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ work เลยนะเมย์ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเมย์ต้องขอตัวแบบออกไปถ่ายรูปแล้วไม่ไม่ได้ออกไปไหนนั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้ประมาณแบบร้อยช็อตแล้วนะคะไปถ่ายรูปแล้วก็แบบหารูปลงดีกว่านะคะวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เอ้ย review นกหวีดของจราจรนะคะ <laughs> ทำไมมันดังเนี้ยโอเคห้าสี่สามสอง